สวัสดีชาวอาเซียน วันนี้ผมมาจากองค์กรนาซา วันนี้จะมาเตือนเรื่องไอ้สัตว์ เต็มหัวเลย วันนี้เราจะมาเตือนเรื่อง ภูเขาอะไรน้ำแข็งไม่รู้ ลืมเข้าใจไหม วันนี้ก็จะบอกว่าไอ้สัตว์ ภูเขาน้ำแข็งที่ละลายช้าที่สุดในโลก แล้วก็ใหญ่แล้วก็ใหญ่ที่สุดในโลก มันละลายไวผิดปกติ อีก4 ปีครั้งนะ ระวังกันด้วยนะ ระวังกันด้วยนะ ชาวอาเซียนนะ อีกประเทศจะหายหมดเลยนะ ทั้งเกาะเลยนะ ระวังด้วยนะ ชาวอาเซียนนะ ขอเตือนย้ำนะ พอดีว่าชาวองค์กรนาซาไปติดกล้องนะ แล้วมันก็ละลายไวผิดปกติ แล้วมันก็ไวเกิน มันก็ไวเกินนะเข้าใจนะ มันไวผิดปกติที่จริงมันต้องช้า เข้าใจ ภูเขาน้ำแข็งนะ เข้าใจนะ ระแวง เข้าใจนะ แต่งตัวนะ บ๊ายบาย ระวังตัวกันด้วย นี่ก็เล่นจังเลย ระวังกันด้วยนะ ระวังนะอุตส่าห์เตือนองค์กรนาซาหัวหน้า บ๊ายบาย ไม้กูจะพังแล้วนะ ไม่ใช่ไม้อะ ไปละ อย่าลืมกด Subscribe และ กดไลค์ด้วยนะครับ ถ้ามีคำหยาบเยอะหรือว่า ถ้ามีคำหยาบเยอะก็ต้องขออภัยนะครับ แล้วก็ถ้าภาพไม่ชัดหรือว่าปัญญาอ่อนหรือว่าอะไรก็ตามทั้งสิ้น ก็ขออภัยนะครับ ผมยังเด็กอยู่ก็ อย่าว่ากันนะครับ ก็ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปผมนะครับ ขอบคุณทุกคนมากนะครับแค่นี้นะครับ กดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับ ขอบคุณครับ